นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรเวนวิเศษอติเลกเตโชชัยตุภวังชัยมังคลาชัยมหามงคลมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันนี้ที่เป็นเอกวันอาเนกสวัสดีอาทิตย์ถึกใจสีจันทร์กำจัดภัยลีศัตรูพินาศอังคันอาจมงคลพุทธเป็นบุญกุศลเจ้าเกิดพฤหัสลำเลิศมหาปลาสุขติญาเวนวิเศษเศร้าเป็นเจตเจ้าจริงอุตตมังคลาสุนัขตาสุมังคลาอุตตมโชคอุตตมโยกอุตตมะดิทิอุตตมะมหานิธิมหาสักขีพิลาสด้วยอำนาจอันลือสาปุงกาทั้งหลายไม่มีทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตมีทั้งบัณฑิตและเจ้าเมืองพังพร้อมแถวแก่มานั่งล้อมสาธุการบริวารลายเหลือดลังมาห่มนั่งโยดซ้อนล้อนตาสะอ่อนบุญหลายหลากบ่ผัดผากไปไกลมาห่มใจสมเสินย่อยกเยินมงคลให้เป็นผลแผ่สร้างตุละอ้างความดีรวมกันมากะทำลาบายสีเพื่อให้เป็นมังคลดีอันวิเศษปาโลภเหตุแห่งพิธีเสริมสิริมงคลให้เป็นผลอันเลิศสิ่งประเสริฐเสริมดวงชะตาต่ออายุบุษโศกหมดทุกโศกเวรภัยสิ่งจันไรให้ไก่ห่างอันตรายทุกอย่างจงดับหายสุขสำบายแสบซอยบุญแลนหอยอยู่สุขีบุญนิมิตาโลกีนี้หายเสียงก็เกณฑ์เจียงห่างนี้กายมีแต่ความสุขสดใสเปิดแผ่ว เสริมชะตาลาสีแล้วอยู่สวัสดีสีสีมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดีที่อมุตตโสก ตกใบนี้แม่นตกไม้จันกันใบนี้แม่นกันไม้แก้วเท่าแก่ตกแต่งแล้วจึงได้แต่งพระควรมีเครื่องกันพำพร้อม เท่าแก่มานั่งล้อมอ้อมอยู่พระควรซ้อนหลอนใจหลายมีตั้งฝ่ายผู้แกน มีตั้งแหวนใส่ก่อยบัดหน่อยซอยสังวานอาหารหลายเรือหลากสัพพะพักพร้อม ทุกสิ่งทุกอันมีทั้งปูพันและหมากจีบเป่าวังหีบเดาดา มาละหอมห่วงเห่าเหล่ากองแก้วยกใส่ปากวนส่วนกันมามวนเต่า ข้าวต้มกล้วยบายสีไข่หน่วยดีเจียงปอดพระยอดไทยทศสาพลยานองค์มาแต่เมืองปากวัดแกวงนา ตักสือคุณสีคุณพันสมสีสันงามสะพัดเท่าจึงมี ปานราชอาญาปงสิทธิชัยปะพนบวรแวนวิเศษอติเลกเตโช ชัยตุภวังชัยมังคลังดังนี้เป็นเขา บัดนี้คอยจากยอปากวนเอามาตั้งไว้ห้องปุงพี่น้องสาวบ่าวน้องหามบัดนี้ได้เลิกงามยามดีเลิศแล้ว พอเท่าแก้วจึงไปอาราธนาอาจารย์ผู้สลาดมานั่งศาสตร์คุณควร คุณควรขึ้นซาเมื่อจอมพระศาสตร์คุณควรขึ้นซาเมื่อธาตุผู้หลวง คุณควรขึ้นเหมือนดังภูเขาหลวงไกลลาดคุณควรขึ้น เหมือนดังธาตุหินแข็งแสนพันปีอย่าได้สายเมื่อหนาห้าพันปี อย่าได้สายเมื่อหลังฮิโรติตังก็ให้พวกเจ้ามันแจน ให้พวกเจ้ามันปั้นแทนเล็กแดงให้พวกเจ้าแข็งปั้นแทนหินลาดให้พวกเจ้ามัน ปั้นเหลี่ยมบาทเศร้าเสมนจำเลินเป็นอาจกวง อย่าได้ตกอย่าได้ห่วงให้พวกเจ้าอยู่สวัสดีแสนพันปีเจ้าอย่าได้ถอยเท่า วันคำเศร้าให้พวกเจ้าอยู่สบายบานเจรการยืนยาวยิ่งนับด้วยสิ่ง อาสงไขย บัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายทั้งอาญาเจ้านายราชการเฒ่าแก่พ่อแม่พร้อมฝูงหมู่ วงศามีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมทั้งนายกอบต หลายคนมาขับขังสะฟังพร้อมฝูงหมู่นาลีรวมกันมากะทำลาบายสีสู่ควรให้แก่ เจ้าภาพเจ้าสาธาพร้อมด้วยครอบครัวเฮือนซานหลังนี้ขอให้พวกเจ้า มีโชคขอให้พวกเจ้าหายโศกโศกาขอให้พวกเจ้าหาย โอยภัยโลกาพยาธิทั้งอุบาทและจังหายทั้งวัดไออันหายยิ่งทวนทุกสิ่ง อุปัตถวะอันตรายจงสูญหายวินาศ ก็ขาดเข้าในเนื้อจงนี้กายฟุ้งเสนียดจันไหลให้ปาชัยเหินห่าง หมดทุกอย่างนานาขออันเกิดมาแต่กำเนิดหรือว่าเกิด อยู่ในสรีระร่างกายทั้งภายในและภายนอกขอให้ออก ห่างกายขอให้หายไปแต่มือนี้ต่อไปนี้ ขอให้พวกเจ้าได้เลื่อนยศและศักดิ์ศรีต่อไปนี้ขอให้พวกเจ้าได้เป็น เศรษฐีสูงสุดขนาดขอให้มีอำนาจกวง ถึงขอบเขตจักรวาลศัตรูมารอย่าได้มาบังเบียดอย่าได้มีคู่เกียรติ สอดเสียดและ สาให้พวกเจ้ามีปัญญาปัญญาเสลียวสลาด องอาจเหมือนดังพระนาคเสนขอกะยาให้เห็น แก่นกะยาให้หูยามพวกเจ้าอยู่ขอให้พวกเจ้า มีชัยยามพวกเจ้าไปขอให้พวกเจ้ามีโชค ขออย่าได้ มาผ่านมารอย่าได้มาตองอุปสรรคขัดของอย่าให้มีขอให้พวกเจ้ามีรัศมีใสส่องแจ้งทั่วทุกแห่ง โลกาเหมือนดังแก้วประภางามดีใสส่องเป็นดังมุก แก้วส่องใสแสงเป็นของแพงอันล้ำเลิศ ก็จงบังเกิดแก่เจ้าเฮือนเจ้าสารเจ้าบ้านเจ้าซองเจ้าสัทธาก็ให้ไหล ลังมาเงินคำยาขาดเหมือนดังน้ำฝนหยาด หำแผ่นปัตตาปีกินสิบปียาได้บกจกสิบปียาได้ลง ยาได้โบกเป็นหาดยาได้ขาดเป็นวัง สัพพกาลังก็ยังเต็มดีดังเก้าตัวทุกเท่า ตลอดลาดูการกันนอนหลับให้พวกเจ้าได้ เงินหมื่นกันนอนตื่นให้พวกเจ้าได้เงินพันกันนอนฝันให้พวกเจ้าได้ เงินล้านออกจากบ้านให้พวกเจ้าลมคุ้มเงินและคุ้มคำให้มีเส นานำแห่ลังและแห่นาให้พวกเจ้าได้ นุ่งผ้าพื้นแสวไม่กำอำมหิตทั้งใจอย่าเข้ามาไกลไกลไตลุมฟ้าให้มานอมดอกซอยสิน ทางแดนดินทั่วประเทศให้มาสาเกตเก่า ก้มกราบดอกวันทาให้มาสักการะบูชาทุกวันอย่าได้ขาด ให้พวกเจ้าได้เสวยราชอยู่สร้างดอกของเมืองให้มีสมภารเฮืองลือสาตัวเท่า โศกหลับเขาลู่ลังไหลมาบัดนี้คอยจักเสินเอาเจ้ายอดฟ้า มาซอยเรียกเอาควน ว่า มาเยอะ ควนเอ่ย ควรจะไปปลูกผู้เป็นหากก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปปลูกหัวสิงไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควันเอ่ย มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวาน มากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอปอนเอินจอยจอย กวนเจ้าให้เต้ามา ว่า มาเยอะ ควันเอ่ ย ควรจะไปมุดน้ำสาใหญ่กินปลาก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปอยู่นากินข้าวก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่า มาเยอะ ควันเอ่ย ยามเมื่อตาเว้นคำลงหลับป่าแสงยามเมื่อตาเว้นแดงลงหลับป่าไม้ ควรเจ้าไปอยู่หนเหนือหรือใต้ก็ให้หีบมาเทียมคิงอย่าซา ควรเจ้าไปอยู่ปากป่าแดนไกลก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่า มาเยอะ ควันเอ่ย ควรเจ้ายังอะไรนำผู้สาวสำหน่อยก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรเจ้าไปกินหลับคอยนำลูกนำหลานก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปสำราญอยู่เมืองพญานาคก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปลำบากนำหมู่พี่ตายก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่า มาเยอะ ควันเอ่ย ทั้งควันในและควันนอกควันคอกและควันข้างควันเอวบางกลมเกลียวควันทองน้อยและหาวนม ควันผมดำดูอาจควันปากตานแล้วเจรจาทั้งควันตาและควันคิ้วควันนิ้วและควันแขน ควันขาแผ่นหลังไหลละไม่นั่นแม่นควันหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่า มาเยอะ ควันเอ่ย กินข้าวผีให้เจ้าหาบเกี่ยวมากผีให้เจ้าคายให้เจ้าคืนมาได้ทองเป่าให้เจ้ามาอยู่สืบสร้างดอมแม่มารดาทั้งปิตาและเสือโคด อย่ากิ่วโกดโกธาให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้า ตาบต่อเท่าเทียราคา ว่า มาเยอะ ควันเอ่ ย ควรเจ้ามาหอดไห้อย่าไปสนป่านาควรเจ้ามาหอดนาอย่าไปสนป่าเขา ควรเจ้ามาหอดเหยาให้อยู่สุมกินเย็นขอให้ลูกหลานลายแหนมาหลอม อยู่ พร้อมหน้าญาติหมู่ วงศากันฝนตกอย่าได้ไปทางหลังกันฟ้าห้องเสียงดัง อย่าได้ไปทางหน้าให้โรคภัยพ่ายแพ้ให้ขาดจากกายสัพพะเคราะห์ทั้งหลายให้หนีหายไกลห่าง สัพพะภัยต่างๆให้หนีห่างไกลสูญให้พวกเจ้าสุขสมบูรณ์ เป็นโฮมโพแก้วควรเจ้ามาหอดแล้วให้มาเข้าเป็นสู่คิงให้มันมิดอิงติง ตั้งแต่มือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควันเอ่ย ความเจ็บเจ้าอย่าได้ความไข้เจ้าอย่ามีให้พวกเจ้าได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีอายุยืนยาวยิ่ง ได้มีเป็นทุกสิ่งสมปรารถนามีพลานามัยแข็งแรงบ่แก่บ่เฒ่าเงินทองไหลหลังเข้าสู่มือสู่วัน ชัยตุภวังชัยมังคละชัยมหามงคลจัตตาโลธรรมาวัฏตันติอายุวันโนสุขังพลังก่อคาเทิน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสถีภวันตุเต สีสีสิทธิชัยพิลมพมะสวัสดีไมตรีชัยโชคปุงขาทั้งหลายขออัญเชิญเทพพยาดาเจ้าเท่าจตุโลกบาลทั้งสี่ กับทั้งขุดนาคอยู่ฝากว่าภายบนเจ้าจงพาลีพ้นขึ้นสู่เมืองฟ้าอวยนาขึ้นสู่เมืองสวรรค์กับทั้งสักกุตนวิเศษภาวนา เจ้าจงเสด็จออกหนีไปแล้วขอให้ฝูงข้าทั้งหลายมีโชคชัยชนะปราบแพ้ผจญมาร ฝูงข้าทั้งหลายจึงได้อาราธนาเทพพยดาเจ้าทุกหมู่เข้าสู่ฟังธรรมจำศีลบ่ประมาท อันหนึ่งฝูงข้าทั้งหลายได้ปรารถนาต่างต่างกันบางพองปรารถนาให้หายโรคข้าพยาธิ บางพองปรารถนาได้อาราธนาศีลยอดยิ่งหูแจ้งสิ่งของท่านจงเสด็จย่านขึ้นสู่เมืองฟ้า อวยหน้าขึ้นสู่เมืองสวรรค์ทุกตนทุกตนทุกองค์ทุกองค์ก็ข้าเทิน